ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะไปเที่ยวแก่งกระจานกันนะคะ
แล้วเจอกันครับ
แล้วเจอกันค่ะ
สำหรับทริปเที่ยวแก่งกระจานเรามากันสองวันหนึ่งคืนนะครับ เราเลือกที่จะมาพักที่ริเวอร์เทลแก่งกระจาน ซึ่งถือว่าโชคดีมากๆเลยนะครับ เราจองล่วงหน้ากันแค่สองวัน แต่มีห้องพักว่างหนึ่งห้องพอดี ต้องบอกเลยนะครับ ที่พักที่เนี่ยห้องเต็มไวมากเลยนะครับ ถึงแล้วริเวอร์เทลแก่งกระจาน ด้านหน้าที่พักมีร้านค้าให้บริการด้วยนะครับ ส่วนที่จอดรถก็จะมีด้านบนและด้านล่าง แต่ผมจะลงไปจอดด้านล่าง เพราะว่าจะอยู่หน้าห้องพักของผมพอดีเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอารถเข้าไปจอด หลังจากนั้นเราก็จะไปเช็คอินที่ล็อบบี้กันนะครับ
แล้วก็ไปต่อเลย ที่พักที่นี่ในราคา นี่นะคะเราก็มาถึงล็อบบี้แล้วนะคะ ก็ ยื่นบัตรประชาชนให้เขานะคะ แล้วก็จ่ายค่ามัดจำกุญแจ ห้าร้อย บาท พร้อมกับเขาแนะนำว่ามีอาหารเช้าให้หนึ่งมื้อนะคะ เป็นแบบบุฟเฟ่ต์
ถึงแล้วนะครับ หน้าห้องพักของเรา โอ้โห เสียงนกครับ รูปแบบห้องนะครับ Onsen Camp Villa เดี๋ยวเราจะเปิดประตูเข้าไปนะครับ จ๊ะเอ๋ มีใครอยู่ไหมจ๊ะ <laughs> โอ้โห เสียงน้ำตกครับ ต้อนรับเลยนะครับ ส่วนเรื่องรายละเอียดห้องพักเบื้องต้น ผมจะให้เลขาส่วนตัวของผมเนี่ยครับ อธิบายให้ทุกๆคนฟังนะครับ ทีวีใหญ่ใช้ได้ครับ โต๊ะเครื่องแป้ง เตียงเป็นเตียงคู่ครับ ตรงนี้คือส่วนด้านนอกของห้องนะครับ นี่ครับ มีกระมังซักผ้าด้วยนะครับ ไม่ใช่ครับ อ่างจากุชิ จะมีโต๊ะเก้าอี้ให้นั่งนะครับ แล้วก็ มี น้ำตกครับ นี่ครับน้ำตก อยู่ภายในห้องพักเรานะครับ
ค่ะ แล้วก็มาถึงแล้วนะคะที่ ริเวอร์เทล แก่งกระจานนะคะ เต็นท์ติดแอร์ค่ะ เราไปดูข้างในกันนะคะ นี่ค่ะ ดูข้างในกันก่อนนะคะ ว้าว เต็นท์ติดแอร์นะคะนาเรามากันสองคนนะคะ ก็จะอยู่ที่ราคา สามพันเก้าร้อย บาทนะคะ แต่ถ้าเกิดว่ามา สามถึงสี่ ท่านนะคะ จะอยู่ที่ราคา ห้าพัน บาทค่ะ พร้อมอ่างจากุซซี่นะคะ แล้วก็ติดวิวเขาข้างหน้านะคะ เดี๋ยวเราไปดูอ่างจากุซซี่กันค่ะ
ว้าว มี Netflix ด้วย
ตามมาเลยค่ะ
เลขาผมเรียกแล้วครับ
นี่เลยนะคะ อ่างจากุซซี่ของเรานะคะ ส่วนตัวมาก นี่นะคะ มีนี่ให้ด้วยสบู่แชมพู แล้วก็อ่างครีมตีฟองนะคะ
โอ้ มีเกลือขัดผิวด้วย
นี่เลยค่ะ แล้วก็ พื้นที่กว้างขวาง เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ มุมเขาจะเห็นวิวเขาเลยนะคะ นี่เลย มองไปทางด้านนี้นะคะ นี่ติดภูเขานะคะ ภูเขาสูงมาก เขียวชอุ่มนะคะ นี่แล้วก็มี ชื่นใจมากค่ะ
ถ้าใครชอบบรรยากาศแบบธรรมชาติ ก็ม้วนขึ้นไปได้นะครับ หน้าต่างเนี่ยครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ เป็นมุ้งลวดครับไม่ต้องกลัวยุงเข้าครับ ตรงนี้เป็นในส่วนของห้องน้ำห้องอาบน้ำนะครับ มีอ่างล้างหน้าด้านหน้าให้ด้วย เราจะเปิดประตูเข้าไปนะครับ โอ้ห้องน้ำถือว่าสะอาดใช้ได้ครับ มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ แล้วก็แชมพูสบู่พร้อมครับ เสื้อชูชีพก็มีทางด้านริเวอร์เทลเขาเตรียมไว้ให้เราในที่พักเลยนะครับ ที่เก็บจานชามช้อนครับ โอ้โหเขาทำได้สะอาดสะอ้านนะครับ ไม่ต้องกลัวฝุ่นเข้า มีอ่างล้างให้ มีก๊อกภายนอกนะครับ มีสายยางแบบยาว แล้วก็มีที่นั่งด้านหลังห้องด้วยนะครับ จ๊ะเอ โอ้เลขาผมครับ กำลังง่วนเลยครับ ไปตัวเอง เดี๋ยวเราพาทุกคนไปดูด้านนอกกันดีกว่า ตรงนี้ก็เป็นล็อบบี้ที่เรามาเช็คอิน แล้วก็เป็นห้องอาหารนะครับ แล้วก็มีมุมน้ำตก ตรงนี้จะเป็นป้ายบอกครับ นำทางห้องพัก แล้วก็มีห้องน้ำด้านนอกด้วยครับ ตรงนี้นะครับเป็นสระส่วนกลาง เดี๋ยวเราจะมาเล่นกันนะครับ ขอชื่นชมเลยครับ ด้านภายนอกของที่พัก เขาจัดสวนจัดต้นไม้ได้เป็นธรรมชาติร่มรื่นมากเลย เสียงนก ผมเดินมานี่ได้ยินตลอดเลยครับ เสียงนกเสียงน้ำส่วนทางด้านห้องพักก็มีหลายรูปแบบให้เลือกเลยนะครับ ชอบแบบไหนก็เลือกแบบนั้นเลย ราคาแต่ละห้องก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับ ราคาแบบพันสองก็มีนะครับ พักได้สองคน
นะคะเราจะไปดูการล่องแก่งกันนะคะ นี่นะคะจะมีกิจกรรมทางน้ำนะคะ ล่องแก่งนะคะ ไหลมาตามน้ำก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ข้างหลังเรา น้ำไหล มีคนก็จะลอยตามน้ำไปนะคะ บางคนก็จะมีเรือยางด้วย นั่งไปกับเรือยางก็มีนะคะ
นี่ครับบรรยากาศการล่องแก่ง ส่วนใครที่มาพักแล้วต้องการจะล่องแก่ง ก็ติดต่อที่พักได้เลยนะครับ
นี่นะคะ ไหลตามน้ำไปแล้ว พี่บอย บ๊ายบายหน่อย เย็นไหมเย็นไหม
เย็น
เย็นลึกปะ โอ้โหย โอ้ยไปปิวเลย ไปปิวเลยอ่ะ <laughs> ไปไง วิดวิววิดวิวมาแล้วมาแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้ว <laughs> กลับไม่ได้แล้ว เอาเอา พี่บอยไหลไปแล้ว พี่บอยทำอะไรอ่ะ
เปล่าอย่าเสียงดังไป
เอ๊ะ พี่บอยทำอะไร
ใครได้ยิน ไม่ได้ทำอะไร
เอ้ยใช่หรือเปล่าทำอะไร
เปล่า What? What the fuck? ขึ้นมาจากแม่น้ำเพชรบุรี ก็ลงสระกันต่อเลยครับ โอ้โหเย็นชื่นใจดีจังเลย เล่นตรงนี้กลับไปที่ห้อง ก็ลงอ่างจากุซซี่กันต่ออีก โอ้โหเปื่อยแน่วันนี้ เย็นชื่นใจครับ
โอ้โห
นี่ตรงนี้คือสระส่วนกลางนะครับ
น้ำเย็นมาก
โหทุกคนเสียงที่ได้ยินคือเสียงนกเงือกนะครับ มากันหลายตัวเลย แบบนี้บ่งบอกถึงความสมบูรณ์ของธรรมชาติเลยนะครับ นะครับ เครื่องซักผ้าเราพร้อมนะครับ อ่างจากุชี่รุ่นนี้มีระบบทำน้ำร้อนแล้วก็ทำน้ำเย็นด้วยนะครับ พร้อมระบบเจ็ตนวดสปา ส่วนบาสบอลหรือลูกบอลตีฟองสบู่ก็ไม่ต้องเตรียมมาจากบ้านหรอก เพราะทางที่พักเนี่ยเขามีเจลสบู่ที่สำหรับหยดใส่อ่างจากุชี่โดยเฉพาะ สองสามหยดเนี่ยเห็นไหมครับ ฟองฟอดเลย และยังมีแชมพูแล้วก็เกลือขัดผิวด้วยนะครับ นี่ครับบรรยากาศรอบๆในการแช่อ่างจากุชี่ รายล้อมด้วยธรรมชาติ ฟังเสียงน้ำตกส่วนตัวไปด้วย มีความสุขจริงๆ ถ้าจะให้สุขกว่านี้ก็คงไม่ละครับ <laughs> พร้อมระบบ แสง สี เสียง และเจ็ตนวดสปาเต็มรูปแบบ ทุกอย่างพร้อมแล้วครับ เดี๋ยวเราจะให้นางแบบของเราลงไปแช่ก่อน เป็นหนูทดลอง <laughs> โอ้ใช้ได้ครับ หนูทดลองของเรา ปกติดีทุกอย่าง เดี๋ยวผมจะลงไปบ้างครับ
มื้อเย็นวันนี้นะคะ เราก็สั่งกับข้าวนะคะ มาทานกันที่ห้องนะคะ ก็จะมีเมนูตามนี้เลย ส้มตำปูปลาร้านะคะ เจ็ดสิบบาท แล้วก็นี่นะคะ ยำนะคะวุ้นเส้น หนึ่งร้อยบาทนะคะ อ่า ลาบหมูก็ หนึ่งร้อยบาทค่ะ นี่ปีกไก่ทอดเกลือนะคะ หนึ่งร้อยบาท แล้วก็ทีเด็ดอยู่นี่เลยค่ะ ต้มยำซุปเปอร์นะคะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ ขอตัวไปทานก่อนนะคะ
นี่ครับ มาติดต่อในห้องอีก
ยังอร่อยอยู่เลย
โอ้โห แน่นอนจริงๆ
เออสุดอร่อยมาก
นี่ครับที่ห้องมี Netflix ให้ดูด้วยนะครับ
อืม
แจ๋วไปเลย ยอด แต่อากาศเย็นนะครับนี่แอร์ไม่ได้เปิดนะครับ อากาศเย็นมากครับ นะครับในห้อง สองเตียงนะครับวันนี้เรานอนคนละเตียง
เราพักผ่อนเตียงนี้
บาย นอนคนละเตียงนะครับวันนี้ สวัสดีครับเช้าที่แสนสดใส เดี๋ยวเราจะไปทานอาหารกันนะครับ ดูซิว่าอาหารเช้าเขามีอะไรให้เราทานบ้าง ไงจ๊ะเจ้าหมาน้อยกระดิกหางสิ เก่งมาก ห้องอาหารจะมีสองโซนนะครับโซนด้านนอกกับโซนด้านในโซนด้านในนี่ที่นั่งหรูหราเลยครับ ส่วนโซนด้านนอกจะนั่งห้อยขาได้ อินบรรยากาศธรรมชาติฟังเสียงนกเสียงน้ำ ก็ชิลไปอีกแบบครับ ก่อนอื่นขอโดบกาแฟก่อนครับเมื่อคืนนอนดึกไปหน่อย ขนมปังปิ้งพร้อมแยมกับนม ข้าวต้มร้อนๆ ข้าวผัด ผัดซีอิ๊ว ไส้กรอก ไก่ทอด ไข่ดาวก็มีนะครับ จะยกไปทั้งถาดก็เกรงใจ <laughs> มัมแล้วครับ มับ เดี๋ยวเราจะไปเก็บของที่ห้องกันนะครับ แต่อย่าเพิ่งไปไหนกันนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะพาไปชมอุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน
เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปชมอุทยานแก่งกระจานกันนะคะ
โอ้เด็กโบกรถ ยืนกลางถนนเชียว เลี้ยวซ้ายเหรอน้อง โอเคขอบใจมากครับ โอ้มีไก่อยู่กลางถนนด้วยลูกเกียบด้วย ต้องระวังหน่อย ตรงนี้เป็นบรรยากาศระหว่างทางนะครับ สุดยอดครับสวยงามมาก ถึงแล้วครับอุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน
นี่นะคะเราก็มาถึงแล้วนะคะ ที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานนี่นะคะ เห็นวิวเนี่ยภูเขาแล้วก็แม่น้ำนะคะ สวยมากบรรยากาศดีมากเลยค่ะ
อุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน เป็นอุทยานที่มีพื้นที่กว้างที่สุดในประเทศไทย มีเนื้อที่ประมาณ สองพันเก้าร้อยสิบห้า ตารางกิโลเมตร และที่สำคัญได้เป็นมรดกโลกอีกด้วยนะครับ เป็นความภาคภูมิใจของคนไทย
ข้างหลังเรานะคะ ก็จะเป็นภูเขานะคะ นี่ภูเขาก็จะสลับซับซ้อนนะคะ ไม่เหมือนกับภูเขาที่อื่นนะคะ เป็นหลายๆลูกซ้อนๆๆๆต่อๆกันนะคะ ภูเขามันสวยเนาะ หลาย
เทือกเขาตะนาวศรีตัวเอง เป็นเขตแดนระหว่างไทยกับพม่า นอนสบายใจเชียวนะ สะพานแขวนแก่งกระจาน ความยาวประมาณ ห้าร้อย เมตร จะเชื่อมต่อระหว่างเกาะเล็กๆในเขื่อนแก่งกระจาน เคยใช้ถ่ายทำภาพยนตร์เรื่อง สิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารัก ตอนที่พระเอกเล่าเรื่อง เรื่องเล่าของปลาหมึกให้นางเอกฟัง ถ้ามาตอนเย็นๆ พระอาทิตย์ใกล้จะตกดินคงจะฟินน่าดูเลยนะครับ สะพานนี้รองรับได้ไม่เกิน สิบห้า ท่านนะครับ เพื่อความปลอดภัย จากที่ผมมองคร่าวๆนะครับ นักท่องเที่ยวที่มายืนที่สะพาน ก็น่าจะใกล้เคียง สิบห้า ท่านแล้วนะครับ ผมก็จะยืนถ่ายแค่หัวสะพาน แค่นี้พอครับ เพื่อความปลอดภัย บรรยากาศดีมากๆเลยนะครับทุกคน ถ้าว่างๆมาเที่ยวกันได้นะครับ อุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน มีเรือให้นั่งชมทัศนียภาพรอบๆบริเวณเขื่อนแก่งกระจานด้วยนะครับ โอ้รถผม มีเด็กเฝ้ารถด้วยครับ หายห่วง ไหนไหนไหนทำอะไรอะขอบคุณทุกคนนะครับ ที่รับชมจนจบ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะครับ